บอกรักใคร เก๋ไก๋สไลเดอร์เคลื่อนไหวแล้วหลัง แน็กชาลี เปิดตัวคบสตอรี่เดียวหวานมาก ต้องการส่งถึงใครหรือเปล่า ทำเอาหนุ่มๆอกหักกันทั้งประเทศเมื่อนักแสดงหนุ่ม แน็กชาลี ออกมาไลฟ์สดหน้าเปียโนไฟฟ้าพูดไปเขินไปถึงสถานะหัวใจตอนนี้ไม่โสดแล้ว เนื่องจากกำลังคบดูใจกับยูทูบเบอร์สาวชื่อดัง เก๋ไก๋สไลเดอร์ถึงแม้จะไม่ได้ตกลงสถานะกัน แต่สำหรับแน็กคือไม่ได้โสดแล้ว แถมช่วงหนึ่งของการไลฟ์สด แน็กยังชม เก๋ไก๋ เป็นคนน่ารักและเสียงดี ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ดีใจกันใหญ่ เพราะก่อนหน้านี้แน็กกับเก๋ไก๋ถูกจับตามองค์ความสัมพันธ์และลุ้นอยากให้เป็นแฟนกัน ล่าสุด วันที่ สิบ สิงหาคม หกสิบหกเก๋ไก๋ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี ส่วนตัวเป็นครั้งแรก หลังแน็กออกมาไลฟ์สดไปเขินไปยอมรับว่าตอนนี้กำลังคบหาดูใจกับเธอด้วยการโพสต์คลิปที่กำลังถ่ายเปียโนไฟฟ้า ซึ่งคล้ายกับเปียโนไฟฟ้าของแน็กชาลี ที่ไลฟ์สดก่อนหน้านี้เลย แถมเก๋ไก๋ยังใส่เพลง ยินดี ของนักร้องสาว ซาร่าสยพร ที่มีเนื้อเพลงว่า เธอไม่ต้องให้อะไรฉันเพราะฉันไม่เคยต้องการแค่ให้ฉันอยู่ข้างเธอเรื่อยไป ลงในคลิป ไอ จี Story ที่ถ่ายเปียโนไฟฟ้า และก่อนที่จะจบคลิปดังกล่าว เก๋ไก๋ยังทำท่ามินิฮาร์ทที่มีความหมายว่า หัวใจหรือรัก พร้อมเขียนข้อความอีกว่า จะเป็นผู้รับที่ดีค่ะ และรูปอีโมจิตาโต้ก็ไม่รู้ว่าสตอรี่และมินิฮาร์ทจะส่งถึงแน็กชาลี ที่เพิ่งเปิดใจคบกันหรือเปล่า